เราจะทำให้รู้ว่ามันเป็นไปได้
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าคอดี้ไทย รองเท้าเรดแอปเปิลเบาสบายทุกการเคลื่อนไหว สวัสดีครับ เมื่อไหร่ที่เราได้พบกัน นั่นเป็นเพราะเรามีเรื่องราวบางอย่างที่เป็นความรู้ข้อมูลดีๆ มาให้ชมกัน ความอยากรู้ทำให้คุณอยากเห็นทำให้เรื่องราวในวันนี้เป็นไปได้ครับ เทรนด์แฟชั่นในแต่ละปีมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ซึ่งบางคนก็เกาะกระแสเพื่อให้ร่วมยุคร่วมสมัยตามแฟชั่น แต่บางคนก็นิยมทำตามความชอบที่แสดงออกถึงความเป็นตัวตนของตัวเอง แล้วในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ความนิยมตามเทรนด์แฟชั่นก็น่าจะมาแรง หรือใครๆ ก็ชอบที่จะเป็นแบบของตัวเอง ก็เป็นไปได้
เหรอ น่าจะเป็นพวกลายลูกไม้มั้งคะ ลายลูกไม้แล้วก็เป็นพวกผ้าโปร่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นแบบ Vintage มากขึ้น เพราะว่าดูจากปีที่แล้วแล้วนะคะ คนก็ชอบเอาของเก่าๆมาใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เทรนด์ปีนี้น่าจะเป็นแนวออกยุคย้อนยุคหน่อยๆ เป็นพวกแบบเอ่อออกสไตล์ city city
อ๋อที่พี่คิดอะนะพี่คิดว่ามันจะคงจะเป็นแว่นตาค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าแว่นตามัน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 มาตลอดอะค่ะ คนเขาจะใส่ตลอด Trend แฟชั่นน่ะเหรอตามที่ที่พี่คิดนะนะ พูด พูดถึงเมืองไทย เทรนด์แฟชั่นพี่เขาว่า พี่เขาอะพี่คิดว่าเขาแบบว่ายังไงเขาจะออกไปทางว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักที่เมืองไทยอะนะคะ
ส่วนใหญ่ชอบตามใจตัวเองมากกว่า
ทำไมทำไมเลือกที่จะตามใจตัวเอง
ก็คือก็มีแฟชั่นด้วยแต่ว่าก็ผสมกับการตามใจของตัวเองด้วยเพราะว่าแฟชั่นบางอย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถใส่ได้อืมถึงบางทีเขาออกแบบมาแบบนี้ก็จริงแต่พอเราไปใส่แล้วอะเราอาจจะไม่ได้สวยแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราเห็นดาราเขาใส่อาจจะสวยแต่ว่าสรีระของเราหรือรูปร่างของเราอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะเราก็อาจจะต้องมีการ adapt หรือปรับเปลี่ยนอะไรที่ใกล้เคียงกันกับรูปร่างของเรามากที่สุด
ชอบตามใจตัวเองครับ
เพราะอะไร
เพราะแบบเราแต่งตัวตาม ฟ แฟชั่นไป อย่างเช่น เสื้อผ้าที่ ซ ซื้อมา อย่างเงี้ย ใส่ดูแล้วมันไม่คู่กับเรา อย่างเงี้ย เราแต่งตัวมันก็ดูแบบไม่โอเคอะครับ แต่งยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกว่าดูดีอะครับ ถึงไม่มีใครมาพูดว่า
ถ้าพูด
เราอะไม่หล่อ ไม่ ไม่ดูดีนะ แต่ แต่เราอะ เราคิดว่าเราดูดีก็โอเคแล้วครับผม
เวลาเลือกซื้อเหรอถ้าสมมติแฟชั่นแต่แฟชั่นมันไม่เข้ากับเราก็เลือกตัวเราเองมากกว่า
ทำไมเลือกที่จะเป็นตามใจตัวเอง
เพราะว่า เหมือนแบบคนเรามันไม่ต้องไม่ต้องเหมือนใครอะครับเป็นตัวเราเองดีที่สุดครับผม
ถ้าบอกว่าแฟชั่นคือกระแสความนิยม หลายคนจะบอกว่าต่างคนต่างมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิง หรือผู้ชาย แล้วกระแสความนิยมของคุณผู้ชมล่ะครับ คืออะไร
รู้สึกไงคนตามแฟชั่น ถ้าเขาใส่แล้วเขาดูดีอ่ะโอเคอะมองแล้วดูสวย เพราะเราก็ตามแฟชั่นเราดูหนังสือเรารู้แล้วว่า ช่วงไหนคือช่วงไหน ครับ
สิ่งที่ผู้หญิงซื้อบ่อยที่สุดในเรื่องของแฟชั่นคืออะไร
ซื้อบ่อยอยู่เสื้อ เสื้อมากกว่า
ทำไมอะครับ
เพราะว่าจริงๆผู้หญิงเนี่ยจะ ไม่ชอบอะไรที่ซ้ำต้องเปลี่ยนบางทีเราไปแนวลักษณะคือออกไปงานปาร์ตีอะไรพวกนี้เราจะ ไม่ใส่เสื้อผ้าซ้ำ
หลายคนอาจบอกว่าชอบเรื่องของแฟชั่น แต่สิ่งที่สำคัญอาจจะมาจากการเลือกที่เหมาะสม และกลมกลืนกับความเป็นตัวเอง เป็นแฟชั่นในแบบของคุณ ก็เป็นไปได้
ทุกเรื่องราว